เมื่อจิตใจชาวโลก คนทั้งโลก มนุษย์ทั่วจักรวาล เสื่อมศีล เสื่อมคุณธรรม เมื่อจิตใจชาวโลก คนทั้งโลก มนุษย์ทั่วจักรวาล เสื่อมศีล เสื่อมคุณธรรม แต่พวกอริยะไม่เสื่อมศีล ไม่เสื่อมธรรม ความเสื่อมของศีลและคุณธรรมในจิตใจของชาวโลก คนทั้งโลก และมนุษย์ทั่วจักรวาล เป็นเหตุทำให้เกิดผลร้ายแก่ชาวโลก คนทั้งโลก มนุษย์ทั่วจักรวาล 4 ประการคือ 1. ทำให้การหมุนรอบตัวเองของโลกช้าลง เป็นเหตุทำให้แกนโลกหมุนส่ายแกว่ง ทำให้เกิดภัยพิบัติจากดิน น้ำ ไฟ ลม โรคร้าย อาวุธสงคราม ฆ่ากันตายรุนแรง 2. ทำร้ายเบียดเบียนชีวิตกัน ทำลายธรรมชาติ ทำลายโลก 3. อดอยากหิวโหย ใช้สารเคมีในการเลี้ยงสัตว์ปลูกพืช 4. สัตว์และพืชขยายพันธุ์ไม่ได้ เพราะถูกตัดต่อแปลงพันธุ์ จึงต้องมีธรรมิกราชโพธิญาณลงมาสวมดวงจิตใจอริยบุคคล ที่มาในนามของพระศรีอาริยเมตไตร มาแก้ไขความเสื่อมศีลเสื่อมคุณธรรมในจิตใจของชาวโลก คนทั้งโลก มนุษย์ทั่วจักรวาล เป็นเหตุทำให้พระเจ้าต้องส่งอริยบุคคลที่ถูกเลือก ถูกกำหนดมาจากเทวสภา ณ แดนสุญญตา เพราะเป็นผู้ได้ฝึกฝนตนมาหลายภพชาติ ให้มีจิตใจเข้มแข็ง ทำให้จิตใจมีกุศล มีบารมี10 ทัศ มีบารมี30 ทัศเต็ม จากการสะสมบารมีมาทุกภพชาติ เกิดมาทำให้มีร่างกายครบ32 ประการสมบูรณ์ ให้มาทำหน้าที่พระยาธรรมิกราช ผู้มีจิตเป็นคลื่นอรหันต์ มีจิตเข้มแข็ง ไม่หวั่นไหว เมื่อมีอะไรมากระทบ และสามารถกำหนดจิตที่จะไปไหน แบ่งภาคปรากฏได้หลายที่ในเวลาเดียวกัน เป็นจิตของผู้มีธรรมิกราชโพธิญาณ ผู้มีกุศล มีบารมี10 ทัศ มีบารมี30 ทัศเต็มสมบูรณ์ จากการสะสมบารมีมาทุกภพชาติ เกิดมามีครบ32 ประการ มีหน้าที่มาพิพากษากรรมสัตว์โลก มาปราบอธรรม มากู้ธรรม มากู้โลก มาปรับสมดุลจักรวาล มาเกิดที่ประเทศไทย มาทำหน้าที่เป็นผู้นำทั้งทางโลกทางธรรม มาเป็นจอมคนจอมเจ้านาย จอมโลก สาเหตุที่ต้องมีการชำระล้างชาวโลก คน มนุษย์ และดาวเคราะห์โลก เพราะชาวโลกคนมนุษย์มีกิเลสมีตัณหามากเกินสมดุล จึงเป็นเหตุทำให้ชาวโลก โลก คน มนุษย์ เกิดความเสื่อมสี่ประการดังที่กล่าวมาข้างต้น ผลที่เกิดขึ้นถ้าปล่อยให้จิตใจชาวโลก คน มนุษย์ เสื่อมศีลเสื่อมคุณธรรมต่อไป โลกต้องแตกสลายและสรรพสัตว์บนโลกต้องตายทั้งหมดทั้งโลก เพื่อช่วยกอบกู้จิตใจชาวโลก คน มนุษย์ พระเจ้าจึงจัดประชุมเทวสภา เปิดประชุมลงมติว่าต้องส่งผู้กอบกู้จิตใจชาวโลก คน มนุษย์ กอบกู้โลกกอบกู้ธรรม สมดุลจักรวาล ให้ลงมาทำหน้าที่กอบกู้ธรรมกอบกู้โลกและจักรวาล ให้มาทำหน้าที่พระยาธรรมิกราช มาในนามพระศรีอาริยเมตไตรมหาโพธิสัตว์ ภาคบรมจักรพรรดิ โดยส่งโพธิญาณลงมาสวมจิตใจมนุษย์ชื่อ กุศลศรีอริยะศรีอานวงศา และได้มอบอาวุธในการกอบกู้จิตใจชาวโลก คนมนุษย์ กอบกู้โลก กอบกู้สมดุลจักรวาลคือ กกชี้ตายปลายชี้เป็นได้แก่ แม่สุนทราเทพธรณี แม่คงคา แม่โคศพ แม่มณีแก้ว รวมเป็นคลื่นเดียวกันอยู่ในร่างของมนุษย์โลกชื่อ แม่นิยาแก้วมณีโคตรกุศลธรรมกุล มีพระนามว่าท่านคุณแก้วมณีรัตนาดวงแก้วมณีโชติ มาเป็นอาวุธหรือตัวช่วยองค์พ่อพระยาธรรมิกราช ทำหน้าที่ในการชำระล้างทำลายกิเลสมาร และล้างพวกเหล่าอธรรมทั้งหลาย ในนามของท่านคุณแก้วมณีรัตนา เรียกว่ากกชี้ตาย หลังจากนั้นเป็นหน้าที่ของขุนพลแก้ว เป็นผู้คัดผู้มีองค์คุณธรรมมิกราชาวิเศษ6ประการ มาร่วมทำงานรับใช้องค์พ่อพระยาธรรมิกราช โดยมีดวงแก้วมณีโชติทำหน้าที่ปลายชี้เป็น คือนำองค์คุณธรรมมิกราชาวิเศษ6ประการ เผยแพร่แก่ขุนพลแก้วและชาวโลก คนมนุษย์ ให้มีดวงจิตเป็นอริยะ เป็นหอคอยถึงนิพพานคนเป็น เมื่อตายได้ดวงจิตวิญญาณได้ไปบำเพ็ญต่อ ที่ลานจุฬามณีสวรรค์ชั้นดุสิต หรือได้กลับแดนสุญญตานอกเอกภพ มีความสุขนิรันดร์ โดยมีพระแม่สุนทราเทพธรณีเมตไตรแก้ว เมตไตรยาน พระแม่คงคาเมตไตรยาน พระแม่โคศกเมตไตรยาน ผู้เป็นประมุขไตรโลกและจักรวาล ทำหน้าที่รองรับดวงจิตวิญญาณทุกดวงก่อนส่งดวงจิตวิญญาณทุกดวงไปสู่ภพภูมิสวรรค์ชั้นต่างๆ ตามบุญบารมี และมอบให้รุกขปติ ทำหน้าที่ลงโทษทุกคนด้วยบุญ เพราะบุญพวกเขายังไม่เต็ม ทำให้เสียเงิน เสียทรัพย์ เสียเวลา เพราะโลภ อยากรวย แต่เสียสัจจะไม่ปฏิบัติตามสัจจะหรือคำอธิษฐาน คนบุญจึงถูกท่านรุกขปติลงโทษ ทำให้เสียเงิน เสียทรัพย์ เสียเวลาเพราะความโลภ ส่วนคนบาปเป็นหน้าที่ของท่านยมราชและยมบาล จะส่งยมทูตมารับดวงจิตวิญญาณที่มีบาปหนา ไปลงโทษชำระบาปที่ยมโลก เมืองนรกภูมิ ท่านคุณแก้วมณีรัตนาดวงแก้วมณีโชติหรือมณีแก้ว คือผู้มาทำหน้าที่ปกป้องคุ้มครอง หรือผู้พิทักษ์รักษาความปลอดภัยให้แก่องค์พระยาธรรมิกราช ผู้ใดก้าวล่วงขัดขวาง คัดค้าน ขัดคอ ขัดข้อง หรือเพิกเฉยต่อองค์พระยาธรรมิกราช จะถูกลงโทษ ถูกชำระล้าง ด้วยอาวุธวิเศษชื่อ กกชี้ตาย ปลายชี้เป็น ทำให้คนที่ก้าวล่วง ขัดขวาง คัดค้าน ขัดคอ ขัดข้อง หรือเพิกเฉยต่อคำประกาศ คำสอน องค์พ่อพระยาธรรมิกราช มีชีวิตเหมือนตกนรกทั้งเป็น หรืออาจโดน ท่านพระยายมราช ยมบาล จัดการให้เกิดภัยต่างๆถึงแก่ชีวิต ผู้ใดเชื่อฟังคำประกาศ ศรัทธาคำสอน เรื่ององค์คุณธรรมมิกราชาวิเศษ6ประการ นำไปใช้เป็นธรรมนูญดำเนินชีวิต มีแต่จะทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง ประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิต ร่ำรวยบุญ ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทอง ชีวิตได้ถึงนิพพานคนเป็น มีชีวิตสุขสันต์หน้าใส เมื่อตายดวงจิตวิญญาณสว่างไสว มีบุญบารมีเต็ม ได้กลับสวรรค์หรือถึงนิพพาน กลับสู่แดนสุญญตานอกเอกภพ ได้ไปอยู่กับพระเจ้าซึ่งมีถึง 99 พระนาม หรือพระยาธรรม หรือพระเยโฮวา หรือพระอัลลอฮ์ มีความสุขนิรันดร์ โลกยุคชาวศรีวิไลหรือโลกยุคพลังงานใหม่ ผู้เชื่อคำสอนองค์พ่อพระยาธรรมิกราช คือกุศลศรีอริยเมตไตร จึงจะรอดจากภัย6ประการ คือ 1. รอดจากหนี้สินเวรกรรม 2. รอดจากหนี้สินเงินทอง 3. รอดจากภัยพิบัติชำระล้างโลกที่เกิดจากดิน น้ำ ไฟ ลม สงครามและเชื้อโรค 4. รอดจากชาวโลก คน มนุษย์ เป็นอริยบุคคล 5. รอดจากการมีชีวิตตกนรกทั้งเป็น 6. รอดจากการเกิดแก่เจ็บป่วยตาย ได้ถึงนิพพานคนเป็น เมื่อตายดวงจิตวิญญาณได้กลับแดนสุญญตาอยู่นอกเอกภพ ได้ไปอยู่กับพระเจ้า ผู้ให้ดวงจิตวิญญาณทุกคน เกิดมีความสุขนิรันดร์